สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวางแผนเที่ยวญี่ปุ่นอย่างมืออาชีพ ด้วย Google Calendar กันนะครับ ข้อดีของมันคือเราสามารถสร้างแผนที่เชื่อมต่อกับแผนที่ มีการแจ้งเตือนและแชร์ให้เพื่อนร่วมทริปได้ง่ายมากๆครับ ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้แผนเที่ยวของเราไปปะปนกับตารางงานหรือนัดส่วนตัว เราจะสร้างปฏิทินสำหรับทริปนี้ขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ ขณะนี้เราเปิด Google Calendar อยู่ ให้มองไปทางซ้ายจะเจอคำว่าปฏิทินอื่นๆ ตรงนี้ให้คลิกบวก แล้วเลือกสร้างปฏิทินใหม่ สร้างปฏิทินใหม่ครับ ตรงชื่อให้เราตั้งชื่อทริปของเราเลยครับ เช่น Japan Trip November 2025 เสร็จแล้วกดปุ่มสีฟ้าสร้างปฏิทินที่ด้านล่างได้เลยครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีปฏิทินแล้วสำหรับทริปญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับที่เพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ ต่อไปเราจะมาเริ่มสร้างกิจกรรมในแต่ละวันกันครับนะครับ ให้กดไปที่ดอกศรนี้ เพื่อกลับไปที่หน้าปฏิทินหลักก่อน ตรงนี้ต้องขอแก้ไขเล็กน้อยนะครับ คืออันที่จริงเราต้องการที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ ในชื่อว่า Japan Trip เมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างปฏิทินขึ้นมานะครับ แต่บังเอิญว่าในอันเดิมเนี่ยเราเคยสร้างเอาไว้แล้วบางส่วน เราจึงคิดว่าเราจะใช้อันนี้ในการที่จะย้ายจากปฏิทินสีน้ำเงินนี่นะครับไปอยู่ในสีเขียวแทน ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราคลิกที่กิจกรรมแรกที่เราต้องการจะย้ายก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้คือ เดินทางถึงฟุกุโอกะ Airport ที่เป็นสีน้ำเงินอยู่ เราจะคลิกไปที่ตรงนี้ ซึ่งจะมีหน้าต่าง ขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ ให้คลิกไปที่รูปดินสอนะครับ ในหน้าแก้ไขนี้ให้เรามองหาไอคอนรูปปฏิทินเล็กๆ ซึ่งจะอยู่ใต้ช่องวันที่และเวลา นี่ครับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ มันจะแสดงชื่อของปฏิทินเดิมของเราอยู่ ให้เราคลิกที่ปฏิทินนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ จะขึ้นมาอย่างนี้ พอมาตรงนี้ให้เราเลือกปฏิทินใหม่นะครับ เลือกอย่างนี้ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วจะเห็นว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้กดบันทึกได้เลยครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเราก็จะทำซ้ำแบบเดิมนะครับ สำหรับกิจกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะย้ายไปที่ Japan Trip ให้หมด อันนี้เราจะไม่ record ไว้นะครับ เปลี่ยนใจครับ เรา record ไปเรื่อยๆก็ได้ ครับไปที่ดินสอเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนตรงนี้เองนะครับ กดบันทึก ไปที่ดินสอเหมือนเดิม เปลี่ยนตรงนี้ บันทึก ไปที่ดินสอเหมือนเดิม กดตรงนี้ บันทึก โอเควันที่18เสร็จแล้วครับ ลองต่อไปวันที่19ต่อละ ไอ้นี้เราจะ ทำสถานการณ์จำลอง นะครับ สมมติว่าทำอยู่บนเดสก์ท็อปนี่แหละ เราจะปิดอันนี้ไปก่อน โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปิด Google Calendar ขึ้นมา เปิด Google Calendar Google Calendar นี่อยู่นี่เราก็เปิดขึ้นมา สมมุติสถานการณ์ว่าวันนี้เป็นวันที่ 21 เวลา 08:30 นะครับ เราเปิด Google Calendar ขึ้นมา จากนั้น ให้คลิกไปที่ วันนั้นๆ ซึ่งปกติมันจะขึ้นมาในวันนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราสมมุติสถานการณ์ที่มันอยู่ในอนาคต เราก็จะไปคลิกที่นั่นนะครับ คลิกวันที่ 31 นะ โทษ 21 นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะในมุมมองแบบ วันอยู่นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยช่วง กี่โมงถึงกี่โมงทำอะไรมันก็จะอยู่เป็นแบบนี้ อันนี้เราจะลองคลิกที่ กิจกรรม เที่ยวเกาะมิยาจิมะดูนะครับ คลิกไป หน้าต่างรายละเอียดก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ให้สังเกตดูในช่อง description นะครับว่า ในกิจกรรมนี้เราต้องทำอะไรนะครับ เราเขียนเอาไว้เนี่ย นี่ก็คือเช็คเอาท์แล้วฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมก่อนแล้วเดินทางไปชม เสา โทริ กลางน้ำที่ศาลเจ้าอิสึคุชิมะ และถ้าเราไปคลิกตรงสถานที่ ที่เรา ลงไว้เนี่ย มันก็จะเปิด Google Map ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถใช้งาน Google Map ได้ตามปกติ โอเค อันนี้คือการใช้งานคร่าวๆนะ ต่อไปนี้เราจะสร้างกิจกรรมสำหรับวันที่ 22 นะครับ อันนี้สร้างขึ้นใหม่ไม่ใช่การ Copy จากที่ไหน ที่หน้านี้นะครับ ก่อนอื่นปฏิทินเปิดอยู่ 2 ตัว แบบนี้นะครับ ตัวที่เราจะใช้จริงคือ Japan Trip เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ กดเอาถูกที่ออกไปก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะทำ สร้างกิจกรรมวันที่ 22 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 21 เราคลิกไปหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็น 22 ที่ว่างเปล่าอยู่ เราจะสร้างกิจกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ กดไปที่สร้างครับ เลือกคำว่ากิจกรรม แล้วตั้งชื่อนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เราจะไปเที่ยวเกียวโตและนารากันนะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ดูให้แน่ใจว่าเป็นวันที่ 22 นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้า ยัน 2 ทุ่มนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น 8 AM นะครับ 8 AM ถึง 8 PM ในช่องสถานที่ เราจะใช้ว่า เกียวโตแอนนาราญี่ปุ่น ตรงนี้จะปรากฏ ชื่อ คาด คะเน หรือพยากรณ์ขึ้นมานะครับ ที่จริง ถ้าเราไปแห่งเดียวเนี่ยมันก็จะเลือกไปตรงไหนที่ไหนที่หนึ่งตรงนี้ไม่เราไปสองแห่งนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลือกเราจะ บันทึกไว้แบบนี้ตอนหลังมันก็จะขึ้นมาทั้งสองอันแบบนี้แหละบันทึกไปครับ ต่อไปเราจะสร้างกิจกรรมวันที่ 23 เพื่อเดินทางไป วากายาม่านะครับ เราคลิกไปที่วันที่ 23 สร้าง calendar ใหม่ ไม่ใช่สร้างกิจกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย เราก็ตั้งชื่อว่า อย่างนี้ครับ เพิ่มชื่อไป แบบนี้ Day Trip วากายาม่า ครับ เช็คว่าเป็นวันที่ 23 เราจะออกเดินทางเริ่มต้นกัน 9 โมงนะครับ 09 AM 09 AM ถึง 6 PM นะครับ ถึง 6 PM สถานที่ก็จะเป็นวากายาม่าญี่ปุ่นเลย นี่ นะครับ ตรงนี้ ตรง description เพิ่มคำอธิบายเนี่ย เราก็ ใส่คำอธิบายที่เราเตรียมไว้นะครับ เราเตรียมไว้แบบนี้ เตรียมไว้บอกว่าเดินทางจากชินโอซาก้า ไป วากายาม่าชมปราสาทวากายาม่าภารกิจสำคัญชิมวากายาม่าราเมงต้นตำรับ เดินทางกลับที่พักในโอซาก้ากดบันทึกไปครับ ต่อไปวันที่ 24 เราจะไป day trip ที่เมืองโกเบ เพื่อไปกินเนื้อโกเบที่เมืองโกเบกันนะครับ เราคลิกเลื่อนไปวันที่ 24 สร้างกิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมของเราก็ตั้งชื่อเข้าไปครับ Day Trip เมืองโกเบ ไป กิน เนื้อโกเบ ที่ เมือง โกเบ วันที่ 24 ออกเดินทาง 11:00 ไปถึงค่ำเลยนะครับ หมายถึงว่าค่ำเรากลับนะ 8 PM หายไปไหน 8 PM สถานที่ก็โกเบญี่ปุ่น นี่แหละ ตรงนี้สำคัญเพิ่มคำอธิบายเข้าไป ตรงนี้สำคัญนะ เราเตรียมคำอธิบายไว้แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปเลยนี่กดเข้าไป เพิ่มคำอธิบายกดบันทึกครับ กดดูซิมันจะว่ายังไงนี่มันก็ว่าอย่างนี้นะครับ ตรงส่วนนี้เราจะมาสร้าง แผนในวันที่ 19 กันใหม่นะครับ เมื่อกี้ผิดไปเริ่มไปที่สร้างครับ ไปที่กิจกรรมนะครับ ตั้งชื่อว่า เดินทางสู่คุมาโมโตะและเยี่ยมสวน ยูเซอร์ เอง วันที่ 19 เลือกแล้ว วันที่ 19 เลือกแล้ว เราจะเลือก คำว่าตลอดทั้งวัน โอเค สถานที่ คุมาโมโตะ เพิ่ม คำอธิบายนี่คือส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสำคัญ เรามีเยอะเลยส่วน เราเพิ่มคำอธิบายเนี่ยดูมันช่องเล็กๆนะครับแต่มัน ใส่ได้ไม่อั้นครับ ใส่ได้ไม่อั้น ตรวจสอบว่า ปฏิทินมันคือจะแปลนนะครับกดบันทึกนะครับ กดบันทึก ทีนี้ ในสภาพอย่างนี้ถ้าเรากดดูเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละ เราก็จะจบสำหรับวันนี้เอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยต่อกันใหม่